ความสำเร็จในบั้นปลายจะยิ่งใหญ่มากนะครับคนเหล่านี้มีเส้นไหนตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่มีความสำเร็จนะครับในบั้นปลายเนี่ยเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ยิ่งยวดมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเขาจะมีเส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์นะครับแล้ววิ่งขึ้นไปเนินเสาร์นะครับ อยู่บนเนินเสาร์ด้วยนะครับแล้วก็วิ่งไปหยุดบนเนินพฤหัสนะครับเนินเสาร์เป็นเนินของอสังหาเป็นเนินของความมั่นคงนะครับเขาหยุดที่เนินนี้แปลว่าเขาได้ส่วนจากเนินนี้ด้วยนะครับแล้วก็ปลายไปหยุดบนเนินพฤหัสนะครับเนินพฤหัสอย่างที่บอกแล้วนะครับเป็นเนินของคุณธรรมเป็นเนินของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตำแหน่งงานที่ใหญ่โตเจ้านายนะครับหรือตำแหน่งของผู้บริหารนะครับระดับสูงๆระดับใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่บนเนินพฤหัสทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเส้นปลายเส้นวาสนาเนี่ยมาหยุดบนเนินคุณธรรมนะครับมาหยุดบนเนินของความยิ่งใหญ่ใหญ่โตแล้วเนี่ย ชีวิตของเขานะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับในบั้นปลายเลยสุดท้ายเลยเนี่ย final แล้วชีวิตเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มากนะครับ